And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีและลาก่อน eFootball 2025 นะครับ ก็ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการไปแล้วในช่วงเวลา 5 โมงเย็นนะครับที่ผ่านมานี้เองนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับเผื่อใครตกข่าวนะครับผมวันนี้เนี่ยจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตใหญ่ Large Scale Maintenance นะครับผมเป็นการอัปเดตสู่ภาคใหม่เวอร์ชัน 5.0.0 หรือว่า eFootball 2026 นั่นเองนะครับปิดปรับปรุงเนี่ย1วันเกือบ 1 วันนะครับเพราะว่าถ้าตามกำหนดเนี่ยจะเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับผมบ่าย 3 โมงตรงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจริงๆผมตั้งใจจะรอข่าวสารอื่นๆนะครับผมที่เป็นทางการเกี่ยวกับ eFootball Connect ที่จะมีการ stream ไปในช่วง 6 โมงเย็นนี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเอาดูเรื่องอื่นเพิ่มเติมก่อนละกันนะครับผมก็คือถ้าจากข้อความตรงนี้นะครับผมที่จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ถ้าเกิดใครเข้าเกมก็จะเจอข้อความนี้ใช่ปะนะครับบางคนอาจจะอ่านผ่านๆนะครับว่าปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าข้อความด้านล่างเนี่ยเป็นข้อความที่บอกว่าจะมีการแจกของขวัญด้วยเหมือนกันนะครับผม eFootball สำหรับ New Season กำลังจะ Kick Off นะครับผมหลังจากที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อเฉลิมฉลองเกี่ยวกับซีซั่นใหม่นะครับเขาจะไม่ใช้ปีใหม่นะเขาจะไม่ใช้คำว่า 2026 นะครับเขาเปลี่ยนคำนี้มานานแล้วแต่ในเกมหน้าสกรีนยังมี 2025 อยู่นะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราจะแจกการ์ดนักเตะจาก partner ของเรานะครับผม partner มีใครบ้างล่ะแมนยูอาร์เซนอลบาซ่าดอร์ทมุนด์อินเตอร์เอซีมิลานนะครับจะแจกการ์ดนักเตะ <laughs> จาก partner club นะครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังมีชุดไอเทมและนักเตะสุดพิเศษนะครับนี่นักเตะสุดพิเศษนะครับผมรวมถึง ambassador อย่างเลโอเนลเมสซี่และลามีนยาเมาอีกด้วยนะครับผมนี่ก็แจกเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ของภาคของการเปลี่ยนภาคแต่ว่าอันนี้ก็จะแจกเยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับผมแต่ไม่ได้บอกนะว่าเป็นการ์ดอะไรนะครับผมแต่ถ้าให้เดาก็คงเป็นการ์ดไฮไลท์ว่ะ <laughs> ไม่ได้แจกการ์ด Showtime มานานแล้วสมัยก่อนแบบเปลี่ยนภาคยังมีแบบการ์ดแจก Showtime เมสซี่ Showtime เนมา Showtime บูโน่นะสมัยในภาคที่ผ่านมานะครับผมแต่อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นการ์ดอะไรนะครับผมถ้าเป็นการ์ด Showtime ก็ดีเหมือนกันนะถึงแม้ค่าพลังจะไม่สูงก็ตามนะครับแต่ที่แน่ๆเมสซี่กับยาเมามาแน่นอนนะครับอันนี้คือเรื่องแรกที่อยากจะบอกนะครับต่อมาครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับผม official นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับผมจากทางพี่โคเนี่ยได้มีการโพสต์ว่าเดี๋ยวจะมีตำนานใหม่เข้ามาในภาค 2026 นะครับผมคำแรกที่หลายคนเห็นภาพนี้นะครับผมอุทานเป็นเสียงเดียวกันว่าใครวะ <laughs> ก็เป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับเป็นตำนานจากทีมชาติอิรักนะครับผมนาชัสอัครัมใช่ไหมออกเสียงผิดขออภัยนะครับอัครัมใช่ไหมแล้วก็มาจิสโอ้โหไม่อยากออกเสียงเลยมาจิสอับดุลลานะครับผมจากซาอุดิอาระเบียถ้ามองในมุมของพวกเราเนี่ยเราอาจจะก็มีอุทานแหละว่าเอ็งใครวะอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆนักเตะในอดีตของทั้งสองชาติเนี่ยก็มีนักเตะดังๆเยอะนะครับใช่ไหม <laughs> ใน Winning ก็มีนะอาลีดาอีเอ้ยอันนั้นมันอิหร่าน แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นครับทุกคนจุดเริ่มต้นที่จะมีการ์ดตำนานที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมในเวอร์ชั่นตำนานในเวอร์ชั่นทีมชาติเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็น2คนแรกนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะมี background เป็นรูปการ์ดอยู่เห็นไหมเนี่ยรูปการ์ดซ้อนๆนะครับก็ตีความหมายว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดตำนานเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะการ์ดทีมชาตินะครับผมที่หลากหลายขึ้นนะครับผมเราอาจจะไม่ได้ไปเชียร์ทีมชาติอิรักหรือว่าซาอุดิอาระเบียหรืออิหร่านหรือทีมอื่นเนี่ยเราก็จะมองว่าไม่รู้จักนักเตะใช่ปะแต่ก็เหมือนกันครับกลับกันถ้าเกิดว่ามีนักเตะตำนานไทยมาเนี่ยผู้เล่นของประเทศเขาเขาก็จะอุทานว่าเอ็งใครวะเหมือนกันแหละมันก็อารมณ์เดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คงขายเฉพาะคงไม่ได้ขายหมายถึงว่าจุดเป้าหมายก็ต้องเป็นผู้เล่นเฉพาะกลุ่มในประเทศนั้นๆนะครับส่วนของเราเนี่ยอาจจะต้องรอว่าจะเป็นตำนานใครเนาะตำนานไทยเนี่ยถ้าเป็นคนเก่าก็จะมีอย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับที่มี Legend Player ตั้งแต่ภาค PES แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นคนเดิมหรือไม่หรือว่าจะเป็นชนาธิปเหมือนเดิมไหมหรือยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับผมในเวอร์ชั่นตำนานนะฮะถ้าดูจาก2คนนี้ก็เป็นนักเตะที่เลิกเล่นไปแล้วเนาะก็ต้องเป็นตำนานเนาะที่ไม่ใช่ปัจจุบันนะครับตื่นเต้นรอคอย eFootball 2026 หรือว่าเวอร์ชัน 5.0.0 นะครับผมบอกว่าจะมี stream ในช่วง6โมงเย็นเนาะตามเวลาประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีคำบรรยายเป็นภาษาไทยให้เราฟังด้วยนะครับคือถ้าเกิดใครขี้เกียจดูหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปประเด็นมาให้นะครับว่ามีอะไรบ้างในคลิปหน้าละกันเพราะอะไรครับเพราะคลิปนี้เนี่ยก็มีการทวิตนะครับผมจากทาง eFootball เรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับ eFootball Connect ที่จะมีการถ่ายทอดสดนะครับผมในวันนี้นะถ้าเวลาญี่ปุ่นก็2ทุ่มนะครับเวลาไทยก็6โมงเย็นเนาะก็เราจะขอเลื่อนเวลาเริ่มถ่ายทอดสดออกไปก่อนนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงที่รอคอยด้วยความตื่นเต้นนะครับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งเมื่อกำหนดเวลาเริ่มต้นใหม่เรียบร้อยแล้วแต่คาดว่าไม่นานหรอกนะครับน่าจะเลื่อนไม่น่าจะเกินชั่วโมงหนึ่งมั้งนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับมาแจ้งข่าวสารเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวใน eFootball Connect นะครับมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปรวบรวมกันให้อีกทีหนึ่งนะครับคลิปหน้านะครับโอเคนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ